และส่งยีนเสื้อแจ็คเก็ตยีนแบรนด์เนมทั่วไทย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Channel Siam Chanel by ช่างหนึ่งครับ วันนี้ช่างหนึ่งจะมาแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตยีนนะครับลูกค้าจากจังหวัดจันทบุรีนะครับส่งเสื้อแจ็คเก็ตยีนคือลูกค้ามีปัญหาทางด้าน ไหล่นะ ไหล่ช่วงแขนความยาวแขนแล้วก็แขนใหญ่นะครับแล้วก็ช่วงลำตัวค่อนข้างจะยาวนะครับช่างหนึ่งจะมาปรับให้ใหม่หมดเลยนะครับติดตามชมผลงานของช่างหนึ่งนะครับแบรนด์ยี่ห้อแบรนด์ Jack and Jones นะครับลูกค้าจากจันทบุรีติดตามชมผลงานครับ ครับลูกค้าจากจันทบุรีนะครับก็มีปัญหาที่เสื้อแจ็คเก็ตก็ค่อนข้างจะแขนยาวมากๆแล้วก็ต้นแขนค่อนข้างใหญ่นะครับแล้วก็ความยาวค่อนข้างจะยาวเกินที่ลูกค้าต้องการนะครับช่างหนึ่งก็คุยงานกับลูกค้าครับของมาถึงช่างหนึ่งจะคุยงานกับลูกค้าอีกนิดหน่อยนะเพื่อ confirm งานนะครับก็อย่างที่เห็นครับเมื่อได้โจทย์แล้วช่างหนึ่งก็จะลงมือทำนะครับมีการตัดต่อแขนใหม่เนาะ แต่ช่างหนึ่งจะตัดต่อตรงต้นแขนนะครับแล้วก็จะไล่ทรงแขนใหม่หมดเลยนะครับไล่ให้แบบให้สเปค คือลูกค้าแขนไม่ใหญ่อะแล้วตรงนั้นมันพองครับประมาณ8 นิ้ว 8 นิ้วครึ่งเห็นจะได้นะครับแล้วก็ขยับเข้าเหลือประมาณสัก7 นิ้วหรือ6 นิ้ว6 นิ้วครึ่ง6 นิ้วครึ่งครับก็ลดลงไปค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ อาการพองนี่คือจะหายไปปิดทิ้งเลยครับจะไม่มีเหลือเลยแล้วก็ความยาวค่อนข้างจะยาวมากๆนะครับแล้วก็ลูกค้าบอกให้ตัดออกประมาณ1 นิ้วครึ่งนะครับช่างหนึ่งจัดให้นะครับช่างหนึ่งก็ทำการล้มตะเข็บคู่อย่างที่เห็นนะครับนี่คืองานสไตล์ของช่างหนึ่งครับไม่สังเกตก็จะไม่รู้ว่ามีการแก้ทรงเกิดขึ้นครับก็ลูกค้าสนใจก็สามารถโทรเข้ามาสอบถามช่างหนึ่งได้นะ เบอร์โทรช่างหนึ่ง 0813977955 สามารถ add ไลน์ได้เลยแล้วก็ส่งไฟล์ภาพไฟล์ข้อมูลกางเกงหรือเสื้อตัวที่จะแก้ไขนะครับส่งมาให้ช่างดูก่อนว่าดีไซน์เป็นยังไงบางตัวดีไซน์เฉพาะก็มีการแก้ไขค่อนข้างลำบากนะครับก็ต้อง ดูดีไซน์บางจุดบางตัวช่างหนึ่งจะต้องอธิบายให้ลูกค้าฟังนะครับว่าเป็นอย่างไรอะไรประมาณนั้นนะครับจัดไป เสร็จเรียบร้อยครับงานแก้ทรงเสื้อแจ็คเก็ตยีนนะครับสีดำสุดเท่นะครับช่างหนึ่งทำการตัดต่อแขนนะตัดต่อแขนเรียบร้อยแล้วก็ไล่ทรงแขนใหม่ทั้งหมดนะครับตามสเปคที่ลูกค้าต้องการแล้วก็ มีตัดต่อความยาวเนาะตัดต่อความยาวเสร็จเรียบร้อยก็ แจ่มไปเลยนะครับเตรียมรับเสื้อหล่อๆเลยครับเสร็จเรียบร้อยครับพร้อมส่งงานขอบคุณมากครับที่ลูกค้าไว้ใจช่างหนึ่งแล้วก็เข้าไปใช้บริการครับ รอเสื้อหล่อๆได้เลยนะครับสวัสดีครับ